เอาเงินเก็บก้อนสุดท้ายเนี่ยเปิดหน้าร้านได้ประมาณ หก เดือนค่ะ มันก็เจ๊ง แต่ก็ยังฝืนยังดื้อก็ไปยืมเงินมาลงอีก กลายเป็นว่าเป็นหนี้ด้วยเจ๊งด้วยหนักเลยทีนี้เริ่มเอาขาก่ายหน้าผากแล้ว เงินไม่พอใช้และบ้านกับรถเนี่ยเริ่มวิกฤตแล้วถ้าเดือนหน้าไม่จ่ายอ่ะโดนยึดแล้วนะคะ เบรกมานั่งคุยกันว่าจริงๆ target เราอ่ะคืออะไร ลองถอยมาดูตลาดนักเรียนนักศึกษาดูไหมแล้วยอดมันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วพีคสุดธรรมศาสตร์แฟร์เค้กประมาณ สองพัน กล่องครัวซองอยู่ที่ สี่ร้อย ชิ้น ทิมเบอร์อีก สี่ร้อย ชิ้น ถ้าเป็นจุดเด่นของร้านหรอ เริ่มต้นอยู่ที่ สิบ บาท พวกบราวนี่ทอฟฟี่เค้กบานอฟฟี่เป็นชีสพายเค้กวานิลาเค้กช็อกโกแลต ยี่สิบเก้า บาทครัวซองมีอยู่ ยี่สิบ หน้า แล้วก็ทิมเบอร์ลิงค่ะ จะเป็น ห้าสิบเก้า เลือกใช้เป็นเนยสดผลไม้สดทั้งหมด คือใส่ไม่ยั้งให้เต็มที่ก็คือผ่าไปยังไงก็ต้องเจอไส้มันหายเหนื่อย คนเริ่มรู้จักจากความพยายามที่แบบมาจากศูนย์จริง ๆ อนาคตเนี่ยขายส่งได้แนะนำได้ สอนวิธีการทำวิธีการแต่งหน้าให้กับคนที่จะรับไปต่อเหมือนกัน ชื่อนุ่นค่ะ เป็นเจ้าของร้านเพสตี้แลนด์ค่ะ ทำงานมา เจ็ดแปด ปีอะแล้วมันก็ไม่มีเงินเก็บ ก็เลยคิดว่าน่าจะต้องหาอะไรทำเพิ่ม มาจบที่ทำเบเกอรี่ เพราะว่าคุณแม่ทำเบเกอรี่ พอหลังคุณแม่เสียก็คืออุปกรณ์อะมันก็วางเกลื่อนกลาดอยู่ที่บ้านไม่ได้ใช้ทำอะไร แล้วก็พอมีความรู้จากการที่ช่วยแม่มาตั้งแต่ เจ็ดแปด ขวบอะไรเงี้ย ก็เลยอ่ะตัดสินใจเริ่มที่อันนี้แหละ ตอนแรก ๆที่เริ่มเลยอะค่ะ ก็คือรับออเดอร์ตามออนไลน์ในหน้า Facebook ขายได้สักระยะมันก็พอแบบมีเงินเพิ่มขึ้นมานิดนึง เราก็เลยเออลองเปิดหน้าร้านดูไหม เอาเงินเก็บก้อนสุดท้ายเนี่ยเปิดหน้าร้านได้ประมาณ หก เดือนค่ะ มันก็เจ๊งตัดสินใจเลิกคืนห้องยอมเสียมัดจำเงินเก็บก้อนนั้นไป แล้วก็เราลองเปลี่ยนวิ่งหาลูกค้าดู ก็เลยเริ่มเอาของอะค่ะ ออกไปขายที่หน้าตลาด เวลาเราขายเราก็โพสต์รูปลงโซเชียลเราปกติเนี่ยค่ะ เพื่อนอะมาเห็นรูปก็เลยชวนกันว่าลองมาลงอีเวนต์ดูไหม สุดท้ายพอไปวิ่งอีเวนต์อะค่าที่กินหมดค่ะ เจ๊งอีกรอบ แล้วช่วงนั้นมันเป็นช่วงโควิด คนไม่ค่อยเดินห้างแล้ว มันก็เลยเจ็บอีก แต่ก็ยังฝืนยังดื้อก็ไปยืมเงินมาลงอีก กลายเป็นว่าเป็นหนี้ด้วยเจ๊งด้วยหนักเลยทีนี้ ก็เลยเบรกมานั่งคุยกันว่าจริงๆ target เราอ่ะคืออะไร target เรามันคือนักเรียนนักศึกษา ลองถอยมาดูตลาดนักเรียนนักศึกษาดูไหมแล้วใกล้บ้านสุดมันก็คือมหาลัยนี้ค่ะ ลองมาลงตลาดนี้ดู เริ่มดีขึ้น แต่ทีเนี้ยช่วงปิดเทอมอ่ะเริ่มเอาขาก่ายหน้าผากแล้ว เงินไม่พอใช้และบ้านกับรถเนี่ยเริ่มวิกฤตแล้วถ้าเดือนหน้าไม่จ่ายอ่ะโดนยึดแล้วนะคะนั่งกอดคอร้องไห้กันอยู่สองคนแล้วก็คุยกันว่าแกเราลองอีเวนต์กันอีกสักรอบไหมไปลองลงธรรมศาสตร์แฟร์กันไหมพีคสุดธรรมศาสตร์แฟร์เค้กประมาณ สองพัน กล่องครัวซองอยู่ที่ สี่ร้อย ชิ้นทิมเบอร์อีก สี่ร้อย ชิ้น พอจบงานนั้นเราก็ยังมาขายตลาดอย่างเงี้ยยอดมันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว ถ้าเป็นจุดเด่นของร้านหรอ เริ่มต้นอยู่ที่ สิบ บาท พวกบราวนี่ทอฟฟี่เค้กบานอฟฟี่เป็นชีสพายเค้กวานิลาเค้กช็อกโกแลต ยี่สิบเก้า บาทครัวซองมีอยู่ ยี่สิบ หน้า แล้วก็ทิมเบอร์ลิงค่ะ จะเป็น ห้าสิบเก้า เลือกใช้เป็นเนยสดผลไม้สดทั้งหมด คือใส่ไม่ยั้งให้เต็มที่ก็คือผ่าไปยังไงก็ต้องเจอไส้ คือทำคุณภาพให้เหมือนคาเฟ่แหละ แต่ว่าเราขายในราคาทั่ว ๆ ไปที่เด็ก ๆ จับต้องได้เพราะกลุ่มเราคือนักศึกษา กำไรไม่ได้เยอะเลย แต่ว่าพี่ถือว่าได้แบ่งปันของดีให้กับลูกค้า แล้วก็ผลตอบแทนที่มันได้มันคงเป็นความสุขของคนทำเบเกอรี่ด้วยมั้งคะมันหายเหนื่อย คนเริ่มรู้จักจากความพยายามที่แบบมาจากศูนย์จริง ๆ อนาคตเนี่ยขายส่งได้แนะนำได้ สอนวิธีการทำวิธีการแต่งหน้าให้กับคนที่จะรับไปต่อเหมือนกัน ธุรกิจอะค่ะบางทีการเป็นแม่ค้ามันไม่ใช่การว่าเราจะขายดีทุกวันเนาะมันมีล้มบ้างแหละเจ็บบ้างแหละแต่ว่าพยายามหาสินค้าจากความสนใจของเราหรือว่าจากสิ่งที่เรามีความรู้กับมันมากที่สุดค่ะแล้วนำมาต่อยอดดีกว่าสนใจขนมของที่ร้านนะคะเพสซี่แลนด์เรามีสองสาขาหลักๆค่ะตอนนี้สาขาหลักเลยจะอยู่ที่ลาดมงคลคลองหกค่ะในตลาด อาร์ เอ็ม ยู ที ที Walking Street นะคะมีวันอังคารพุธพฤหัสตลาดสาขาที่สองอะค่ะจะเป็นเซฟวันโกแต่ว่าวันไหนถ้าเราจองล็อกได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแจ้งหน้าเพจอีกทียังไงฝากด้วยนะคะ